มื้อนี้เข้าครัวจ้า สิอุ่นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเอาแช่ไว้ในตู้เย็นสิอุ่นข้าวเหนียวเฮ็ดกับข้าวซะก่อนข้างหม้อหนึ่งแล้วบัดนี้ให้รอหม้อหนึ่งร้อนเฮาก็จั่งค่อยสิไปจกข้าวใส่บัดนี้หม้องนี้แช่ถ้วยแช่ชามไว้แต่มื้อคืนนี่ล้างซะก่อนเด้อล้างถ้วยล้างชามซะก่อนตื่นมาก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานเวียกเวียกบ้านเวียกเฮียนนี่บ่แล้วง่ายเฮ็ดเบิดมื้อบ่เห็นหม้องใดก็แม่นเวียกเฮียนเวียกซ่านนี่ล่ะเออมันบ่มีแนวใดขึ้นมาดิเพราะว่ามันเฮ็ดไปเรื่อยเปื่อยเห็นหม้องนั้นเห็นหม้องนี้ก็เฮ็ดไปซะแล้วอันนี้ก็บัดนี้สิจกข้าวใส่กล่องข้าวทุกเทื่อก็จกออกจากกล่องใส่ถุงแล้วจั่งเข้าตู้เย็นบัดมื้อคืนนี้ก็เลยฟ้าวก็เลยได้เอากล่องข้าวยัดใส่ตู้เย็นเลยพี่น้อง <laughs> เขาเขาก็เลยแข็ง เอาซ้อนงัดซะแล้วเป็นพี่น้อง เอามือจกแล้วจกลงไปเทื่อนึงเออเคยเป็นแล้วเสียนอยู่ในกองเขาเสียบเข้าในเล็บโอ้ยเจ็บปวดอยู่ตั้งหลายมืออันนี้ก็เลยได้เอาซ้อนงัดเอาเรียบร้อยไปตั้งข้างหม้อข้าวแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวกินเด้บัดนี้พี่น้องว่าสิต้มส้มปลาใส่เห็ดเฟียงสันเด้คิดว่าเออมันสิเป็นแนวใดสิแซ่บบ่แซ่บมีข่ามีตะไคร้ก็ทุบเข้าไปตั้งก้นเอาอยู่หลังบ้านนี่ล่ะปลูกผักสวนครัวมีข่ามีตะไคร้ใบบักกูดอยู่หลังบ้านเฮาก็เก็บมาเฮ็ดกินเห็ดเฟียงซื้อเพิ่นมาดอกพี่น้องเฮาก็ปาดเป็นชิ้นน้อยๆซะมันก็จังค่อยกินง่ายตำเคียงบัดนี้หอมแดงกระเทียมบักพริกตำใส่ในหม้อเออเอาหม้อไปข้างแล้วก็เอาเครื่องลงไปใส่เครื่องลงใส่ซะก่อนให้มันหอมๆเดือดๆซะก่อนเอาหม้อเข้าก็พอใส่แล้วบัดนี้เออใส่เข้าซะก่อนเด้อบัดนี้ใส่เข้าก่อนเข้าอันอุ่นอุ่นไว้โดนแล้วมันสิเหนียวมันเป็นข้าวใหม่เออถึงใส่ข้าวนี่แล้วชีวิตประจำวันก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่แล้วเนาะเฮาชาวอีสานเนาะเฮ็ดกินง่ายๆอยู่ในครัวบ้านๆเฮานี่ล่ะบัดนี้หม้อฮ้อนแล้วฟดลวงๆแล้วบัดนี้สิปรุงเครื่องซะก่อนย่านปลามันเปื่อยเออแนวใส่ก็มีเกลือมีรสดีมีผงนัวเออน้ำบักขามเปียกเป็นซั่นล่ะพี่น้องปรุงง่ายๆต้มส้มต้มต้มยำพะนะว่าสิต้มยำมันสิเป็นต้มหยังบัดนี้เพื่อถ้าเบิ่งเด้อปรุงไปปรุงมาจักสิแซ่บบ่แซ่บเอาซิมเบิ่งซะก่อนซิมแล้วก็จังค่อยสิเอาปลาใส่แซ่บแล้วบัดนี้ก็เอาปลาลงใส่สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อสูตรของข่อยนี่ย่านมันคาวเพราะปลาเป็นปลานิ่นเนาะย่านมันคาวก็เลยเอาเครื่องเอาอันปรุงเครื่องซะก่อนอันนี้ก็เอาต้นหอมลงไปมีหอดผักกะแยงเด้อพี่น้องต้มไปต้มมาต้มยำจะได้มีหอดผักกะแยงใส่บัดเออคือพ่อบักกอกก็เอาบักกอกมาใส่เด้อบัดนี้น้ำแหล่เอ็นๆพี่น้องเอ้ยต้มยำพะนะ กลายเป็นต้มส้มบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ข้อยเลยอยากให้หมู่เจ้ามาซิมเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติแบบใด ปรุงไปปรุงมา ว่าสิเป็นต้มยำพะนะ มาเด้อ มากินนำข่อยบัดนี้พี่น้อง ต้มส้มใส่บักกอก <laughs>